พ่อเมืองสระแก้วครับได้บวงสรวงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองสระแก้วในวันคล้ายวันสถาปนาจังหวัดสระแก้วครบรอบ ยี่สิบแปด ปี หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วร่วมพิธีวันคล้ายวันสถาปนาจังหวัดสระแก้ว โดยในช่วงเช้าครับได้จัดให้มีพิธีบวงสรวงศาลหลักเมืองจังหวัดสระแก้วพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าบวงสรวงพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชอำเภอวัฒนานครและบวงสรวงพระสยามเทวาธิราชจำลองอำเภออรัญญประเทศซึ่งชาวจังหวัดสระแก้วถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่เคารพบูชาของประชาชนและความเป็นสิริมงคลแก่ชาวจังหวัดสระแก้ว แล้วก็ยังส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นสร้างความสมานฉันท์ของประชาชนในท้องถิ่น สำหรับสระแก้วนะครับชื่อนี้เนี่ยเป็นชื่อที่มาจากชื่อของสระน้ำโบราณครับซึ่งสระน้ำโบราณแห่งนี้อยู่ภายในพื้นที่อำเภอเมืองสระแก้วมีอยู่สองสระนะครับในสมัยกรุงธนบุรีราวๆปีพ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบสาม ในสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก